Luông gạo giờ mùa cho giờ mùa nhỏ thông đu là chùa mùa y tu và gió tu cụ lu nụ cụ giờ mùa đau giờ mùa nhỏ bù nu là chùa mùa y lu 我古那萨道，个要路登记，头路能女中的，个要孤独多记，古天里鸟干的，古年努萨草。
แม่งร้อยตัวมา
Action หรือยังคะ สวัสดีค่ะ Garden Three Channel นี่คือน้ำตก ฤดูหนาว
ฤดูฝน
โอ้น้ำตกฤดูฝน <laughs> นี่เป็นหน้าผาน้ำตกนะคะนี่เจออย่างนี้เลยเนาะ นี่ไหลมาไหลมา จะมีไปตลอดทางเลยนะคะ ตลอดทางถนนเนาะ น้ำตกริมทาง
อยู่นี่ก็คือเป็นน้ำตกริมทางทุกคนเนาะอยู่แขวงไชสมบูนเลยทุกคนเด้อนี่
มีความสมบูรณ์อยู่ ฝูงผีเสื้อ ธรรมชาติ เราแบมืออย่างนี้เหรอ เราไม่มีน้ำ
เมื่อกี้ไม่กินอาบเนาะ
อยู่นี่ก็คือคันโมเมนต์ฤดูฝนนี่ที่บ่มีเลยทุกคนเด้อน้ำนี่เนาะมีแต่ช่วงฤดูฝนคันมันไผ่อยากมาลิ่นไชสมบูนที่มันงามที่สุดก็คือ มาช่วงนี้แหละทุกคนเนาะเมืองอะนุวงเด้อทุกคนอยู่แขวงไชสมบูนเมืองอะนุวงลิ่นเลยไอ้วัน
กระโดดได้
อยู่นี่ผู้ดีคักได้บ่แท้
นะ
พอดีคัก
ตกใจนึกว่างู
พอดีคักพอดีงามอีหลี
ฮะ เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้น นี่ไหนเราจับเอามือไปตรงนู้น จับเราลงไปดูตรงนู้นได้ไหม
คอยเด้อคอยเด้อ
เย้
เย็นครับ
โอ้
ขนาดเย็นเย็นไอ้มันเห็น
เอาแซ่เบียร์กันเรือๆแล้วนี่นะ
โหเย็นเจี๊ยบ ต้องถูกกันเลย มาลงไปเล่นน้ำกัน พี่บัวมาเอาลงขึ้น
มา จับเลย
เฮ้
ไปต่อ
ไป
น่าสว่างหัวเนาะ
ไม่ได้มาจากข้างบนด้วยนะไหลมาจากตรงนี้เองนะ
ออกมาจากอะนะ ออกมาจากแถวถ้ำทางนี้เนาะทุกคนเนาะ
มามากัน
เอากันเลย
หนึ่ง กระโดดไหมหนึ่งสอง
อย่าเลยกระโดดเดี๋ยวสิลงหัน
หนึ่งสอง โอ้โห ได้เด็กกับพ่อ ให้ดีๆดู
ได้แค่นี้
อยู่ดีๆ หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามบอกเขาจะไอ้รถถ่ายรูปเดี๋ยวมันจะเลิศ
พี่รถกลัวเห็นตัวเองพุงตัวเองอ้วน
สวยไหม มันมีแสงอะไรสะท้อนออกมาใส่กล้อง
โอเค
ไปเบิ่งนั่นก่อนย่างไปเบิ่งนั่นก่อนไป
ไป
เดี๋ยวย่างไปรอกันเนาะ
เนาะมันก็จะประมาณอย่างนี้
ก็คือ มันบ่ได้มีแต่จุดนี้เนาะทุกคนเนาะที่ออกแคมทางอันนี้ก็คือตัวเคยมาประมาณ 2-3 เทื่อแล้วทุกคน
เดี๋ยวอะไรไปหาตัวเดี๋ยว
ฮะ
หาตัวเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวไอ้รถที่ค่อยๆขับรถน้ำไปเห็นว่าเนาะเห็นว่ามันที่ออกแบบค่อยๆออกเนาะนี่ทุกคนแล้วก็อยู่นี่เขาจะสิมีตัวรอดได้วันเห็นบ่ ตัวนี้เขาจะสิเฮ็ดเป็นหลุมที่แบบว่าให้มันลอดผ่านเนาะ ผ่านถนนออกไปฝั่งนั้น
ดีนะขนาดมีตัวรอดยังมาถนนพังเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวนี้นี่ถามว่าเป็นอย่างมันจึงพังคันว่าช่วงยามฝนมันแห้งๆมันสิทะลักออกมาพี่นะ
แย่ อืม
มันแห้งโพดนะมันสิตกมาพี่เห็นบ่ทุกคนเบิ่งจับบ่นี่นี่ มันตกลงมาจนแบบถนนเป็นขุมแล้ว โหดซำใดแล้วน้ำก็สิลงทางนี้เลยวัน นี่เนาะทุกคน น้ำก็สิลงไปทางนี้ทุกคนทางลุ่มนี่ก็มี ทางลุ่มนี่ก็มีสายน้ำอีกทุกคน
อ๋อ
มีสายน้ำอีกบ่นี่เป็นน้ำตกนี่ทุกคน
ว้าว
บ่นี่นี่เนาะ
คือเราก็ยืนบนตึกเหนือของน้ำตก
นี่ ระวังเด้อ
เราก็ยืนบนตึก
ทางลุ่มนี่เป็นน้ำตกเนาะ เลื่อมแต่โดนหากว่าสิมาเตาะหน้าจอเมื่อกี้ขอโทษขออภัย
เอาเหรอ
<laughs> หน้าจอมันเลื่อม คักว่าธรรมชาติ
โอ้
นี่ อันนี้ก็สิมีน้ำตกออกมาเป็นจุดเป็นจุดเนาะแต่ว่า
คนมาเยอะๆเลือกได้เลยเนาะว่าใครจะเล่นน้ำตกจุดไหน
แมนแต่ถามว่ามันออกจากเทิงคุณวอมันก็บ่ได้ออกจากเทิงทุกคนมันสิออกแถวๆทางกลางนะทุกคนมันสิมีหูน้ำออกมันเนี่ยคล้ายๆตาน้ำเลยเนาะไอ้วันเนาะแบบนี้นี่
ใช่
ไหลมาลุดๆคันสิไหลทิ่มกันไหลไปใส่ส่วนน้องได้เนาะ
มีตรงนี้เองเห็นป่ะ เออ
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้รถก็อยากได้ปะ <laughs>
ไปมาซื้อที่ตรงเขานี่ไป แล้วก็โรยตัวลง
โอ้ยระวังรถ พื้นที่9 ไร่ใกล้เขาเลียงซาน
เออ
งามเนาะ มันที่ออกมาแบบนี้ ออกมาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเนาะบ่ได้มีแต่นั้นทั้งลุ่มมุนก็งามเด้ตัวทั้งลุ่มมุนน้องว่ามันงามอีกแบบหนึ่งว่าทุกคนออกจากจุดนี้เนาะ
โอ
มันสีงาม
้
ค่อยๆย่างลงไปอีก ย่างไปอีกไปอีกไปอีก
ไปอีกไปอีก โอ้โห
แล้วอยู่นี่นี่มันแบบว่าเวลาแบบ น้ำตกที่มันล่นลงมาทุกคนมันก็สิปะทะกับบางหินแล้วมันก็สิเกิดเป็นลมเป็นบ่ทุกคน ต้นไม้ก็สั่นได้ยึกแล้วมันก็สิมีอากาศที่แบบว่าเย็นๆทางใส่เฮาเนาะทุกคนเนาะคล้ายๆแบบมีพัดลมไอน้ำเลย
ด้วย มันเป็น ลมไอน้ำไง
แมน แถวนี้นี่ว่ามันพังย้อนน้ำตกเลยทุกคน
ที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดหน้าฝนมันคงจะตกมาจากข้างบนเลยเห็นไหมตะไคร่น้ำน่ะ
แมนอยู่
มันจะปึ้งปึ้งปึ้งลงมาเลย
พี่วันว่าถ้าขาลูกนี้มันถล่มลงมาเนี่ยอันตรายมากเลยนะ
แต่ว่าหินมันก้อนใหญ่อยู่นะอาจจะยากอยู่นะ
มันบ่ตกดอก
เออ
นี่เขาลองกันนั้นบอกไอ้วัน
อะไร
เห็นว่ามันมีเข่านี่นะเขาลองปีนเข่านี่ขึ้นลงบ่
ได้เดี๋ยวพี่จะรอตัวอยู่ข้างล่างนะพี่จะให้กำลังใจอยู่ข้างล่างโต่ยขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปเทิงคุณ เอาว่ะไปน้ำกันละเนาะ อย่าทำอย่างนี้ ไม่ว่ากับใคร
ไม่พี่จะเป็นกำลังใจให้โต่ยไง
เข้าใจ ไหม
พอโต่ยขึ้นไปโต่ยก็หย่อนเชือกลงมาให้พวกพี่ขึ้น
<laughs> มันโคตรชันโคตรสูงเลยทุกคนเนาะ แต่ว่ามันมีน้ำตกอีกจุดหนึ่งอ
เหรอ
ยู่ บ
ตรงไหน
ตอนทางไหนก็ทางนึงแหละอยู่แถวๆนี้ล่ะ เมื่อกี้เขาก็คือว่ายังเห็นอยู่ เดี๋ยวทางหน้าทางหน้าทางหน้าเดี๋ยวให้โอคามขึ้นท่าไปเข้าไปฮอดไปข้างหน้าก่อน
อ่ะ
ยางได้กับยางสบายทุกคนเพราะว่าอากาศมันเย็นดี
ใช่มันมีเงาเขาด้วยไง
แมน เข้าบางพร้อมแล้วก็แบบอยู่นี่นี่ธรรมชาติดิบเพลงทุกคน อยู่ทั้งลุ่มมันก็ยังเป็น
ดิบดิบใช่ไหม
แมนอยู่ทั้งลุ่มมันก็ยังเป็นแบบว่า มีน้ำตกมีอย่างแบบว่าเย็นๆสบายเนาะแล้วก็เป็นแหล่งทำมาหากินของเขาเจ้าอยู่เขตนี้นำ
ดู น้ำตกตรงนี้ทำไมเป็นสีเหลือง เห็นป่ะ
มันก็โอ้โหแต่ว่าตัวนี้นี่ขึ้นมาจาก ตัวนี้มันสีงาม คันในวันได้เห็นแท้เห็นอยู่เทิงๆมันสีงามตัวนี้นี่
นี่
ถึงจะน้อยๆแต่ว่าสวยมาก เลี้ยวขึ้นไปเทิงๆเลยวันเด้อ เป็นยังไง สวยไหม
เออ คือมาจากนู้นข้างบนนู้นเลยน่ะ
คุณทุกคน นี่ มันจะเป็นพวกกันนะ อุ้ยวันเบิ่งอยู่กล้องสวยมาก
เอากลับไปไว้บ้านเราไหม
ไม่
นู่นน่ะ
ไปปีนปีน
อันนี้ที่แบบว่าถือน้ำมันซอๆมาละมันก็สิมีแบบพวกตะไคร่น้ำสีเขียวๆนะมันสีงามตัวนี้เนาะมันสีออกมันนี่เลย
เขาเรียกมอสเนาะใช่ไหม
มอดอ่ะ
เออ มอสเขียว
นี่แต่ว่ามองนี้นี่
สวยเชียว
มองที่ว่าเป็นโพงนี่แล้วมันสามารถหลินน้ำได้เลยทุกคนเด้อ
อืม
มาถามมานี่หลินน้ำได้ว่าหลินได้คันซีหลินแต่ว่าน้ำมันโคตรเย็นเด้ <laughs> บอกเลยว่าน้ำมันเย็นแห้งเย็นแท้เย็นว่าเย็นปานแช่แข็ง
เหมือนเราเล่นน้ำที่แช่น้ำแข็ง
แมน
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ไปเล่นบ้านน้ำอูน้ำบ้านอูดีกว่า
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเลาะไปเรื่อยๆนะว่าเราจะไปแวะช้อปปิ้งกันที่ไหนเนาะ
โอเคครับจัดไป
โอเคครับผม
ไปวันอุตส่าห์ไปข้ามอยู่หันบอกกันดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โฮโว ไปดีกว่า พูนทุกคนทางไปภูเบี้ยเนาะภูที่สูงที่สุดในประเทศลาวทุกคนสีแดงๆพูดละน่าจะอ้อมตัวหลังนี่ไปอีก
อ๋
อืม
อ
น่าจะอ้อมตัวหลังภูนี่ไปอีกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่
มันบาง มันบางอยู่เขาอยู่
มีทางรถไปแต่ว่าไปได้บ่ พอส่ำใดดอกเป็นละก็ได้ย่างไปอีกเนาะเพราะว่าภูเบี้ยก็ค่อนข้างว่า
คือเมฆคันมันอันพวกเมฆพวกอะไรมันสิปกคลุมเลยนะเห็นบ่นี่
สูงเติบ นี่น่าจะแม่นบ่ว่าหันดำๆหัน
อันดำๆมาเห็นบ่
อ๋อดำๆข้างหลังน่ะอ๋อ
พุ่น แม่นตัวนั้นพุ่น
ปกคลุมไปพูนนี่
น่าจะแม่นตัวนั้นนั่นแหละข้อยคิดว่า
แต่ตัวเนี่ยมาแต่ผุดแล้วเนาะ
คือเฮาบ่เห็นยอดของภูเบี้ยนะบ่สามารถเห็นมันได้เลย
เออ
เราจะตัวเนี่ยมาแต่สันผูหน่อยนะ
เพราะว่า
อืมที่เป็นหมอกเมฆ
เห็นบ่ เออมองเมฆขึ้นเขาอยู่
เออ
ค่อยว่าน่าจะแม่นตัวนั้นที่บ่น่าจะซื่อๆเด้
น่าจะเออ
น่าจะเดินแต่บ่แน่ใจ
แต่ว่าบ่แน่ใจเทื่อ
รู้สึกว่าทางมันไปทางนั้นซื่อ
อืมดูเขาลูกนี้ก็สวยนี่ข้างหน้าคุณนี่ดูดิ
แม่น
นี่ซ้ายมือน่ะ
อยู่เขตนี้นี่ภูเขางามเบิดล่ะ
เกี่ยวเขาบ่ บ่เกี่ยวตัวนี้
โอเคอ่ะได้รถว่างอยู่
โอ้บอกตากผ้าพอดีตัวนี้ไล่นก
มองตากผ้ากับเจ้า
ไล่นกเลยในตัว
ๆมันได้ผลบ่วะ
ได้ผลอยู่เด้
พยานอยู่
มันก็ปิ้นไปปิ้นมานกก็กลัวโอ้ดีเดมาช่วยเขาไหมนี่เขากำลังไอ้นั่นพอดี
ถ้าทางเขา
รถยาวอ่ะ
เสียอาหารเขาสิเกี่ยวเขา
แล้วเขาบอกว่าตัดข้าวให้เราหน่อยเราจะขึ้นรถให้ตัว
น่าจะด้วยนั่นแต่มันสูงแหงเลย
อืม
สูงกว่าหมู่ละ
นี่แบบนี้ก็งามเหมือนกันทุกคนโอ้โหเบิ่งอันนี้งามงามทุกคนเลย
ในกล้องเนาะ
แม่น
ภูเขาเนาะ
เออ
ไม่อัวตาเป้าอะงามกัน
ตาเป้าก็งามอยู่กล้องก็งาม
หัวตัวนี้เสียวเสียว
มันมีบนข้างหน้านะเห็นบอกมันมีตัวหนึ่งลุกพะนะ
ไม้มันเปื่อยเนาะ
เห็นว่าบนข้างหน้านะ
เออ
เออ
แต่ว่าเมื่อกี้ลงไปเธอนึงละ
โอ้มันหลุบแบบเห็นพื้น
เออ
น้ำเลยตัว
แมน
ใช่
เออไม่ได้ต่อยเสียว
ไปเรียกอยู่มันบ่
ไม่รู้ดิ เป็นพื้นน้ำป่ะ ไหนตัวให้พี่โรดถ่ายดูดิเอากล้องไปดูดิ
เบิ่งน้อง <laughs> ไอ้รถเสี่ยวหรอพอดี
ว่าครับเป็นบ่เป็นหยังเอายกไปซื้อ
เข้าไปใหม่ๆเลยน่าจะได้
พูดนะทุกคน เบิ่งพื้น เบิ่งพื้น
มีเด็กอยู่
นี่แหละที่เสี่ยวนะ คันว่ามัน
รถหน่อยแม่นอยู่ รถหน่อยแม่มันเจ็บ
ย่านที่สุดนะทุกคนเนาะมันเป็นปองเลยเอาไอ้รถไปเบิ่ง น้องบ่ขึ้นรถนำเด้อ <laughs> แต่ว่าคันพยายามออกไปทางนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันระวังเล็กเด้อไอ้รถเด้อมีเล็กอยู่หั่น ซี่อยู่ บิดอีกนิดนึง โอเคบิดอีกนิดนึงยับเวลาถอยหลังก่อนบ่ ถอยหลังก่อนนิดนึง โอเคโอเคมานี่ เหยียบร่อนนิดนึงก็ได้ละ โอเคได้ พอดี เสี่ยวใส่ทุกคนได้เบิ่งนี่ดูนี่ เป็นปองอยู่ มันก็ที่จริงมันก็บ่คลุบดอกแต่เขาก็เสี่ยวซื่อๆทุกคน
นี่เขายังมีมา survey ทางก่อนนี่
บ่มันมาเซอร์เวย์หรอกเราย่าน <laughs> เราย่านเลยเราเลยลงรถ
ไม่อยาก
ให้ผัวแล้วครับคนเดียว
ถ้าแรกเรื่อยก็เป็นหยังดอกวะมันก็รถเรียวเร็วกาไปเลยนะ
แม่นแต่ก็เสี่ยวอยู่ดิ จะได้ก็ยังเสี่ยวอยู่
นี่แหละเพจพี่
แม่นเท่านี้มันเห็นเว้ย คือล้อตัวนึงมันสิขลุบลงขนาดนะ
ก็น่าก็ใส่ดีนะ
น้ำน่าเล่นเนาะ
คันขลุบลงหันเป็นเรื่องไงกัน
น่าเล่นอีกแล้ว
น่าเล่น น้ำน่าเล่นตลอดไอ้วัน นี่ภูเขา
ไม่ให้พาเล่น ภูเขายางงาม มันเป็นเขาเลี้ยงซ่าน
ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍພູເຂົາเด้
จวดกลับเลยบ่บัดนี้ เนาะ
จ้ะอย่าลืมแวะช้อปปิ้ง
เลย
โอเค
ที่เราไปจองเอาไว้น่ะหน่อไม้ตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวเขาจะป้อยเราเด้
โอเค
บ่ปล่อยดอก
จอง ให้เจียว
เตยมักเงินแบบนี้อยู่บ่เตย
นะ
สไตล์นี่วะข่อยโอเคอยู่เด้
อันไหนบาทบ่
เออ
แม่นน้องมักเฮือนซ้ำเฮือนประมาณซ้ำๆนี่ล่ะน้องบ่มักใหญ่แฮง
อืมแบบนี้ก็บ่ใหญ่
ประตูแบบนี้ได้บ่
ก็บ่ถึงขั้นแบบสไตล์นี่แต่ว่าน้องเฮือนมักเฮือนประมาณซ้ำๆนี่ล่ะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่น้อย
แม่นบ่ใหญ่บ่น้อยซ้ำๆนี่พอดีงาม
ยืมเงินเด้อไอ้วันเด้อ
โอเคได้
โอ้กล้องอันไอ้วันนี่กล้องเลนส์วายคือจะงามกว่า
งามเลยใบซัมซุง
เออ
บัดเลนส์ธรรมดาเพิ่นบ่ปานใด
โอ้ เมืองไชสมบูนแขวงไชสมบูนนี่มันคือในหนังการ์ตูนอนิเมะนะแบบ
นี่อันนี้มีอีกละ
อันนี้
อนิเมะของญี่ปุ่น
เยอะอันน่ะ เมียก็ยักยอกให้เป็นอนิเมะอีกละ
ป่านยังยอจะเป็นแดจังกึมบ่นะ
ปัน ปันยักยอกให้เป็นแดจังกึมเว้ยเป็นเทียบกับคนอื่นกับใครได้เทียบกับแดจังกึมตลอดเว้ย
อ๋อเดจังกึมสุดท้ายมาได้ดีเด้ สุดท้ายมาเป็นคนที่
ก็ต่อยก็ส่งอูไปแข่งอันนี้ดิแฟนพันธุ์แท้แดจังกึม
เออ เออไปซะไปเป็นแฟนพันธุ์แท้ซะ
เออ
แต่ต้องจื่อคำเว้าทุกคำเลยทุกสากความว่า
เออเออ
สถานการณ์นี้อยู่สากใดอยู่ตอนใด <laughs>
เอาพวกเขาแพ้แฟนแท้ก็สุดยอดเนาะ
คุณรู้ได้ไงว่าคุณอูคำไม่จือ
เนาะ โอ้บ่จื่อดอกเบิ่ง10เทื่อก็บ่จื่อดอก
สาวมา
สมอง
ดูภูเขา
สมองก็
สำหรับผู้มักชมวิวงาม อยู่ธรรมศาสตร์
แม่นแล้ว
เมืองนี้สุดยอด
ซื้อประกันไม่ซื้อที่สร้างบ้านไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ
อืมพี่วันช่างเถอะ ทางเข้าสวนก็จะไม่มีแล้วพี่วัน
เฮ็ดตั้งกับสวนก่อนเด้
เออ
ก็ทำแล้วเด้ประตูเข้าสวนก็ทำแล้วเด้
อืม
ย้ายประตูใหม่แล้วเด้
เดี๋ยวโทรถามพ่อก่อนว่าเรื่องย้ายประตูแล้วก็ได้
ไปมาช้อปปิ้ง
เฮ้ยเนาะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยนกนกเอาไหมโลด พริกอยากได้แดงๆอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกตัว
เมื่อหรอ
ฮะไม่พริกของพวกคุณยังเหลือแต่ไม่พี่ว่าจะไปทำไอ้นั่นไงทำน้ำพริกไอ้นั่นพี่ไง
ผมว่าอะไรนี่
ไปทำไอ้ของพี่แต่ว่าพี่ต้องใช้แดงๆ
เสื้อแดงๆอ่ะ
อืม อืม แต่ว่า
ไอพี่บูได้เหรอ อันนี้
ไม่มันเขียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูอยู่ไทยก็ได้พริกอันเนี้ย
หืม
อยากได้แดงๆเหมือนที่คุณซื้อน่ะ แต่ว่าไม่เอาละพี่โรจน์บอกว่ามันหลายวัน ถูกปะ
ซื้อ
โดยจะเอาใช่ไหม
ซื้อไปไว้เงินในแม่จัน
เอออะ ถุงเดียวพอบอก
เดี๋ยวพอแล้วไปใส่เอากินซื้อ
อืม
อ่ะ
นี่
มีหลายอย่างอยู่ตลาดนี้
เนาะมีพริกมี
ไอ้วันไว้ที่เอามีส้มแต่ว่าไอ้รถบ่อยเอา
ใช่พี่อยากได้อันนี้นี่ หน่อไม้ส้ม ตะกร้าละ 50,000บ่ โอ้50,000เฉพาะตะกร้า10,000นี่นกเท่าไหร่ โลดไปถามเรื่องนกแล้วตัว อู้ตัวอะไร
บาทตัว 300,000
อุ้ยนี่ไอ้วัน
ฮะ
โนนี่แหละมันมีคู่ที่ให้กินนะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่โลด
ตัว300,000บาทตัว
ตัว
300,000จากบาท
300,000กี่บาท
ตัวไหน300,000
นกเขียวๆเนี่ย
สามตัวเลย
ตัว300,000
ตัวละ300,000
300,000ก็500ไปบ้าน
อันนี้ตัวอะไรนี่โดนผูกแขนอยู่นี่
กระรอก
โอ้นี่กระรอกเหรอ อ๋อ
เขาเขียว
โอ้รถด่วนเยอะเลยพี่
ว้าว
บังอะไรนี่
เสากัน
สาววัน
เอาไปกินหมดละ เอาไปกินเลย
ด่วนเยอะเลย
โอ้เยอะเลยนี่ มีกระบอกใหญ่ด้วยนะตัว กระบอกใหญ่เยอะไหม เขาเอาใบอะไรอุดอ่ะ
ไปยังกันเลย
ตัวนั้นละ ตัวนี้ละ 50ตัวใหญ่ๆนี่ละ50
ว้าว โอ้ตัวใหญ่50คุณกินเป็นเหรอประกัน
อ๋อวิ
นะ
จ้างเลยผม
อะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย อันยังเจ้า
อ้อยเนียม
โอ้ย
อ้อยเนียม
กินยังไงอ้อยเนียม
เอาเคี่ยวลอกลอกหลอกกัดเลยบ่ต้องได้ปอก
เอ้าเหรอ
ลอกกินเลย นอนนี่แหละที่ไปหามื้อนี้
เออ
นอน
โน
น้อยมันลืมซื้อแล้วไป บ่แม่นอันนี้นะ
โนเฮียโนเฮีย
นอนเฮีย
อ๋อโนเฮีย
เออ
ตัวนกก็อยากแพงแท้รุดอีกบ่ได้ป่ะ
บ้านเราเรียกหนออะไร
สามตัวรุดได้เท่าไหร่ถ้าเอาสามตัวนี่
ถ้าเอาสามตัวเท่าไหร่
สามตัวละ
รุดเต็มที่เลย
900,000
ฮะ
เอาบ่รุดเลยวะ
เอาแพง
ตัว400,000ได้กับเอา900,000แล้วก็ตัวสั่น
เอาบางครั้งก็ว่า300,000จ้ะ
ไม่มันไม่พูดไป
ปะ
เสียห้าไป
ตัวนั้นเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยตัวนั้นแสน250,000
160,000
ตัวละสองคืออยู่
เจ็ดส่วน เจ็ดส่วนนะปะ
อะ ตัวละสอง
ปกติ 600,000 ไหม
ตัวละ 200,000
บ่ได้เหรอ บ่ได้กะยาแล้วไป เอาไป นกอันนี้นกอย่าง
นกเขานี่ตัวนั้นน่ะนกหัวจุกนะ พี่โรจน์ชอบเลี้ยง
รถเขียวมั้ง เขาเดี๋ยวเขียว
เข่าโซ่แบบนี้
เขาไงก็ขุ่นใช่ปะ
แต่ตะกร้าสวยเนาะ ตะกร้าใส่นี่
หากบ่เฮ็ดเด้
ก็ขุ่นเด้
มันไม่เหี้ยเหรอแซ่บ
แต่พูดถึงคุณจะหาภาระเหรอคุณวิทูล
โอ้ยได้แล้วมื้อแรกที่หาเอาอยู่
อะไรเป็นพาราตัวนั้น
ฮะ
เฮือนมาไกลหลาย
มันจะเป็นอะไรนะที่
เอาอย่างอีก
โลดโตยว่าอะไรนะครูพละบ่
กีฬา
ครูกีฬา
นี่เท่าไหร่ดิ
ยิงก่อน
เมนูเย็นนี้เราต้องกินไหมล่ะ
บ่ได้กิน
เอาเหรอ
ขึ้นก็ไปเฮ็ดจังกินเนาะ
ปลูกเดียวว่าเนี่ยบ่
อะ
ปลูกเดียวปลูกน้องบ่
อะไรนะ
แก่แล้ว ให้ปลูกเลยบ่
ไม่ได้ได้ป้า
โอ้ตัวมาหลายได้มื้อนี้ตัวจังหน่อย
เอาดิอยากกินก็ซื้อแล้ว ตัวเอาไปนี่
เอาอันนี้ยังเหลืออยู่
มันดำแล้วไม่ใช่เหรอ
เก่าไปว่าได้จะกินเยอะ
ซื้อสุดก้อนยังไม่ได้กินซ้ำ ซื้อไปสองอันพวก
ร้านบ่เนี่ย
ชิมได้ เออเขาให้ชิมเอาไหม ขายจังใดเนาะ หน่วยละบ่ หน่วยละ20,000
อืม
อ๋อ20,000
เอา30 กว่าบาท
อ๋อเหรอ
เนี่ยอันนี้ไม่หกอันนี้
โอ้ หน่อไม้หกเหรอ หน่อไม้ยักษ์ใช่ไหม
กองเท่าไหร่
กองละ20,000 3 กอง 50ว้าว
ผมไปหามาใหม่
เพิ่งหามาเลยหายจากไหนจ้า
ไป ทางป้าก็มีแล้ว ผ่าตับ
ผาตับ
เอาผ้าตัด
อ๋อ
อ๋อมีนอนจริง
ผ้าตัดเอา
อ๋อเขานี่บอก โอ้เขานู่นว้าว
มาใส่กล่องนึงไหม
อืม พาน้องไปหาได้บอ
ได้
โอเคได้เจอกัน <laughs> นี่อันนี้ก็กองละ20,000เหมือนกันเหรอ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ ฮะ 2,000
สาวพัง
แต่อันนี้มันแซ่บนอนนี่นะ
เอาเหรอ
เออเราจะไปหานอนนี่หรอ
อ๋อ
นอนไม่เฮีย
นี่ฝานทำหน่อไม้ส้มสดๆหมดแล้วเหรอ อดเลย
ใคร
อะ ว้าวหมดแล้ว
หน้าเต็มเลย
เออน้ำไปกินมั้ง
ล้างมือไว้
หมดแล้วไป
มีแต่นกกันแล้ว
โอ้ตาซื้อขึ้นมาได้ดิ
ถ้าตัวละ200,000ก็พอซื้ออยู่เลยถ้าตัวละ
เอาไปบัด
หรือเธออยากได้เหรอโล250,000โอ้นี่ไงโซลาร์เซลล์เป็นของตัวเลย
700,000
บริษัทใช้งานค่าขนาด
ไปก็ลองดูถากลับถ้าเกิดเขาว่า700,000เธอก็อยากซื้อก็ซื้อ
หมอเบิดกงเลยมีกงใส่ครับ
อ๋อเอากรงด้วย
เขาก็เอาตัวนั่นแหละเดี๋ยวตัวนั้น
ฮะ
มันเป็นกรงไม้นะ
อืม
กัดดิ
ลองไปทำรถอีกไปหนึ่งบ่
อืม ไม่แล้วถ้าเกิด
เอาเมื่อไหร่ไหนบัดนี้
เขาเรียกเราซื้อเราค่อย
ใส่กงวะใส่กงอะไรไม่เอา
มันต้องใส่ลังกระดาษปะโลด ไป
ได้สิ
ไป
กลับ หมดแล้วมาทั้งตลาดได้
กีฬาแล้วละ
ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นครูกีฬาของพี่โรจน์ระหว่างไปไหนไม่ได้อีก แค่วัวกับไก่ก็แย่ละ
ถ้าเรา
เออ
สุดท้ายก็ปล่อย สู่ธรรมชาติธรรมชาติก็บ่ได้อีก เอานกไปไว้ในเมืองเลย
เออ หาว่าเขาจะโอ้ยตัวอะไรโอ้แมลงวันบอกหรือตัวอะไรไม่รู้ ไป เดินทาง let's go ไปไหนต่อ
ครับ
ล่องสาม
บ้านอีสาน
โอ้เขาไม่อยู่บ้านด้วยถ้าเราจะซื้อพริกเขาก็ไม่อยู่บ้านเขาปิดบ้าน
อ้าวอุตส่าห์กูไปเห็นล่ะ
อุคำหายแล้วต่อย เงี้ยว <laughs> สลบเหมือดอยู่นี่ ไป
ไปอันนี้ก็คือเส้นทางเฮาสิเลี้ยวไปสู่เขตลองซานนะทุกคนเนาะก็คือ เดินทางมามื้อนี้นี่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 โมงก็น่าจะฮอดประมาณ3 โมงครึ่งหา4 โมงอยู่นะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็สินอนพักอยู่บ้านอู่คืนนึงแล้วก็จึงมาคิดกันต่อว่าสิเอาจังไดต่อกับชีวิตเนาะบางทีก็สิกลับเลย เอาเป็นว่าแม่นไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไปช่อง Garden Three Channel เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทั้ง3คนในคลิปต่อไปเนาะตอนนี้ก็มีคนสลบเป็ดในคนหนึ่งก็ เดินทางไปกับซิวๆทุกคนตอนไปก็คือว่าแบบเฮฮาปาร์ตี้ดูตอนกลับคือว่ามีแต่คนเหงาเหงาเหงาอยากรับอยากรับ
มันมาเงาเงาเนาะ เป็นผู้นักหลายกว่าสาวเนี่ยเอา
เนาะ ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
หมดพลัง โอเค ฟื้นแล้วฟื้นแล้วข้างหลังฟื้นแล้ว
ไม่
bye bye
น้ำลายย้อยใส่หมวก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงแค่นี้แหละเนาะ
นะคะ bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย